สิ้นครูเพลงอีกคน กลายเป็นข่าวเศร้าในวงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้งเมื่อครูชลธี ธารทอง ครูเพลงชื่อดังและศิลปินแห่งชาติ เสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบห้า ปี เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลังจากเข้ารักษาตัวด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ โดยใช้เวลารักษาตัวนานกว่า สาม เดือน และเสียชีวิตอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลศิริราช ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของครูชลธีด้วยนะคะ